ในอนาคตการติดตั้งและซ่อมแซมจะไม่ต้องพกเครื่องมือหลายชิ้นอีกต่อไป คีมอเนกประสงค์นี้สามารถปรับขนาดได้ตามต้องการไม่ว่าจะเป็นท่อหรือสกรูรูปทรงไหน ก็สามารถจับและถอดออกได้อย่างง่ายดายเครื่องมือชิ้นเดียว ก็เพียงพอใช้งานสะดวกและรวดเร็ว นี่คือคีมซ่อมแซมงานไฟฟ้าและประปาที่ดีที่สุดที่ฉันเคยใช้มาออกแบบอย่างชาญฉลาดปรับขนาดได้ปากกว้างไม่ว่าจะเป็นสกรูรูปทรงไหนก็สามารถขันได้อย่างง่ายดายการติดตั้งและซ่อมแซมมีแค่เครื่องมือนี้ก็เพียงพอแล้ว ถือเป็นสิ่งประดิษฐ์ที่ยอดเยี่ยมจริงๆ คุณเคยสังเกตไหมว่าตอนนี้คนเราฉลาดขึ้นมาก สิ่งประดิษฐ์นี้เป็นประโยชน์ต่อมนุษยชาติจริงๆ ในอดีตเวลาออกไปทำงาน ต้องพกเครื่องมือหลายชิ้นท่อน้ำหรือสกรูแต่ละชนิดต้องใช้ประแจต่างกันไปทำให้ประสิทธิภาพต่ำวันนี้ฉันจะมาแนะนำอาวุธลับที่แม้แต่ช่างฝีมือในหมู่บ้านของเราก็ใช้กันนั่นก็คือประแจคีมหัวนกอินทรีประแจนี้สามารถขันได้แทบทุกอย่าง มีการปรับขนาดได้ 7 ระดับรับมือกับท่อน้ำสกรูและรูปร่างต่างๆ ได้อย่างง่ายดายผลิตจากเหล็กคุณภาพสูงทนทานต่อการสึกหรอ ทุกประแจผ่านการตรวจสอบคุณภาพอย่างเข้มงวดก่อนออกจากโรงงาน ด้ามจับออกแบบตามหลักศิลปศาสตร์ทำให้ทำงานเป็นเวลานานได้ โดยไม่เหนื่อยเป็นผู้ช่วยที่ดีสำหรับการทำงานและการซ่อมแซมในบ้านมีเพียงเครื่องมือนี้ก็เพียงพอแล้ว ตอนนี้ขายตรงจากโรงงานรีบสั่งซื้อเลย